นี้กำไรหมื่นสามเข้าไปแล้วนะ เออ ขออะไรแหละคิวมาตอนนี้สองพันเจ็ดโอ้ยสวย สวยมากแม่ ไป จัดไป เออสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจมี่นะจ๊ะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย กราบสวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมี่พารวยนะคะ กับเกม Wild Bandito เออวันนี้มาด้วยงบประมาณ สองร้อย บาทเด้อสู่ จะปั่นเท่าไหร่ดีเอา ห้าสิบแม้วัดใจไปเลยสี่รอบหมุนสี่รอบหมุนรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบไปเลยว่าเปอร์เซ็นต์แตกเนี่ยเขาหรือเปล่า เออมาดอกนี้หกร้อยมาแล้วนะคะ ดอกแรกก็จัดให้โอ้ยสวย ดอกนี้พันเจ็ดบาทดอก รู้นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นใครเดียวเจมี่นะจ๊ะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปเลยได้เลยนะ บอกเลยว่าเข้าโคตรดีวันนี้นะคะ เล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกของกลุ่มเด้อ ไป เออ คิวมาสวย สี่ร้อยสิบสองโอ้โหอย่างนี้บึ้ม บึ้มแน่ บึ้ม โอ้โห จัดมา โอ้โหไหลดีจริงๆวันนี้สำหรับใครที่อยากเล่นใครเดียวเจมี่นะจ๊ะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้า จัดมาอีก สามพันห้าร้อยสอง บาทเด้อสู่ โอ้โห โหดแท้แลตะลึงนะคะเอาเหอะ ได้เจอครั้งหนึ่งนะคะ เออ ข้างนอกแตกโคตรดีเลยเว้ยวันนี้ โอ้โห สุดจัดนะคะจริงๆ จัดไป สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท โอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะท่านผู้ชม แตกดีอย่างนี้นะคะ เราลองมาปรับ bet เป็น bet หนึ่งร้อยดูดีกว่า เออ ว่าเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชม บอกเลยว่าแตกแบบนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์แตกข้างนอกมีสูงมาก ไหลไป ไหลปุยเลยไป โอ้โห สามพันห้าร้อยแล้วนะคะ จัดมานะคะท่านผู้ชม อีก สามพันห้าร้อยสี่ บาทนะคะ สวยมาก บึ้มบั้มซัมเบ้นะคะ ตอนนี้กำไร หมื่นสามพัน เข้าไปแล้วนะ เออ ขออะไรแหละ คิวมาตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห สวย สวยมากแม่ ไป จัดไป เออ สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจมี่นะจ๊ะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้ะ บอกเลยว่าแตกง่ายแตกดีแตกถี่แน่นอน เล่นตามเปอร์เซ็นต์แตกของกลุ่มนะจ๊ะ รับรองว่าเขาแน่แน่เขาชัวร์ๆเพื่อนๆลองดูกันได้เด้อ โอ้โห มายังไงก่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ โอ้โห วันนี้มันสะใจจริงๆเว้ย สุดจริงๆ สุดไม่ไหวนะคะท่านผู้ชมแตกทุกดอกนะคะ แล้วบอกเพื่อนกัน โอ้โห มา มา จัดมาอีกสามร้อย สามพันสามร้อยสิบห้านะคะ โอ้โห สุดจริงอะไรจริงนะคะ วันนี้นะคะ เจ๊หมีเอาเงินมาแค่ทุนมาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ฟาดกันไปได้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท นี่คือถือว่าบึ้มบ้ามซัมเบ้แล้วนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊หมีด้วยเด้อเราเจอกันใหม่คลิปนะ บ๊ายบายจ้า